สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับผมกลับมาเจอเช่นเคยข่าวสารเชลซีและข่าวการฟุตบอลแบบนี้นะครับวันนี้เจอกันในก่อนเกมที่เชลซีจะไปเยือนกับเบิร์นลี่ในคืนนี้นะวันนี้คืนนี้เวลาทุ่มครึ่งนะครับผมเป็นคู่แรกของพรีเมียร์ลีกหลังจากที่พักเบรกทีมชาติไปเลยนะครับผมวันนี้มีเหมือนเดิมนะบทสัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับผมแล้วก็คาดเดา line up คาดเดาสกอร์นะรวมถึงสถิติต่างๆด้วยนะครับผมมีกันในคลิปนี้เลยเพราะฉะนั้นไปเริ่มกันได้เลยนะครับผมไป ไปเริ่มกันที่บทสัมภาษณ์ของเอนโซ มาเลสกาก่อนแล้วกันนะครับผมเมื่อวานก็หลังจากที่พักเบรกทีมชาติมาก็มี press con เลยนะครับผมฝั่งของเอนโซ มาเลสกาเนี่ยถูกถามเรื่องแรกเลยนะถูกถามว่ายังไงนะครับผมถูกถามกันเลยว่าโคล พาลเมอร์เป็นยังไงบ้างนะมาเลสกาบอกว่า ชัดๆเลยนะเขาจะไม่ได้ลงเล่นนะครับผมแน่นอนในเกมวันพรุ่งนี้นะรวมถึงในเกมกับบาร์ซ่าแล้วก็อาร์เซนอลด้วยน่าเสียดายเมื่อสองวันก่อนเนี่ยเขาเจออุบัติเหตุในบ้านนะกระแทกนี่ครับนิ้วเท้าเนี่ยมีการกระแทกนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ร้ายแรงแต่เขาเนี่ยจะยังไม่สามารถกลับมาได้ในสัปดาห์แน่นอนเขาบอกว่า นักข่าวก็ถามเนี่ยเป็นการกระแทกที่นิ้วเท้าที่บ้านเหรอมาเลสกาบอกว่าใช่นะครับผมมีรายละเอียดเพิ่มเติมไหมมาเลสกาบอกว่าก็มีข้อมูลแค่เท่านี้นี่แหละ แล้วจะต้องพักนานแค่ไหนนะหนึ่งสัปดาห์หรือว่าครึ่งหรือว่ายาวกว่านั้นนะครับผมมาเลสกาบอกว่าเรายังไม่รู้นะสิ่งเดียวที่รู้คือเขาเนี่ยจะยังไม่พร้อมสำหรับสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้าด้วย พาลเมอร์เนี่ยผิดหวังมากไหมนะเพราะว่านี่เป็นสัปดาห์สำคัญของเชลซีนะแล้วเขาก็พักมานานแล้วนะมาเลสกาบอกว่ามันก็เกิดขึ้นได้นะผมเองยังตื่นมากลางดึกนะไปเข้าห้องน้ำไปเดินชนนู่นชนนี่เต็มไปหมดเลยนะครับผมเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้แล้วก็ไม่ได้แปลกใจด้วยเหมือนกัน ความพร้อมอย่างอื่นเป็นยังไงนะมาเลสกาเนี่ยถูกถามว่าฝั่งของอักเซลดิซาซี่เนี่ยกลับมาซ้อมมาทีมชุดใหญ่แล้วใช่ไหมนะมาเลสกาบอกว่าใช่ผมพูดไปหลายครั้งแล้วนะว่าทั้งดิซาซี่แล้วก็สเตอร์ลิงเนี่ยยังเป็นนักเตะของเชลซีดิซาซี่เนี่ยกำลังช่วยทีมชุดสำรองอยู่นะช่วยดูแลนักเตะดาวรุ่งช่วงพักเบรกทีมชาติเนี่ยเรามีแค่ ห้าถึงหก คนเท่านั้นจึงต้องดึงนักเตะจากทีมสำรองเนี่ยมาช่วยฝึกซ้อมนะซึ่งอักเซลดิซาซี่เนี่ยก็ร่วมซ้อมในหนึ่ง session ด้วยเหมือนกัน นักข่าวก็ถามว่าแสดงว่าเขาเนี่ยจะยังไม่ได้กลับมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดใหญ่ใช่ไหมนะมาเลสกาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขายังอยู่กับทีมสำรองนะซ้อมแล้วก็ช่วยงานที่นั่นต่อไปงั้นก็ถือว่ายังไม่ได้ชุดใหญ่แน่นอนใช่ไหมนักข่าวก็ขยี้เนาะมาเลสกาก็บอกว่าเขาเป็นนักเตะของเชลซีนะแต่ตอนนี้เขาอยู่กับทีมสำรอง แล้วสเตอร์ลิงก็ยังไม่กลับมาด้วยใช่ไหมนะนักข่าวมันก็ขยี้จังว่าอ้าวมาเลสกาบอกว่าราฮิมก็เช่นกันนะเขายังอยู่ในสถานการณ์แบบเดียวกับดิซาซี่เนี่ยแหละ มีความจริงแค่ไหนนะเรื่องของฟิลิปยอร์เกนเซนว่าอยากย้ายทีมมาเลสกาบอกว่าผมคุยกับยอร์เกนเซนเนี่ยตอนต้นฤดูกาลนะแต่ก็ไม่ได้คุยในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะกับนักเตะที่ไม่ได้ลงเล่นบ่อยแล้วก็ย่อมอยากได้โอกาสแล้วก็เวลามากขึ้นและนอกจากนั้นเนี่ยผมก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกับเขาเพิ่มเติมด้วยนะ เอาพูดถึงเอสเซบาลหน่อยนะตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะมาเลสกาบอกว่าเขากลับมาจากทีมชาติแล้วนะโค้ชของเขาเนี่ยมีความสุขมากนะและเราเนี่ยก็มีความสุขกับเขาด้วยเช่นกันนักข่าวก็ถามต่อไปอีกนะครับผมว่าฝั่งของมาโลกุสโต้ล่ะกำลังอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมเลยนะนี่คือสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ไหมนะมาเลสกาบอกว่าแน่นอนใช่เลยเราพูดมาหลายครั้งแล้วนะสำหรับเรากุสโต้เนี่ยเป็นผู้เล่นหลักในระบบการเล่นของเราเขาเนี่ยเล่นได้หลากหลายตำแหน่งนะเราเนี่ยชอบนักเตะที่สามารถเล่นให้กับทีมได้อย่าง dynamic ฝั่งของมาโลเนี่ยคือหนึ่งในนั้นนะตั้งแต่ผมเข้ามาทำงานผมถือว่าเขาเป็นนักเตะคนสำคัญของเราเสมอ ด้านกลางของทีมเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะในเกมที่เจอกับวูฟนะโดยเฉพาะเมื่อการจ่ายบอลทะลุแนวรับเนี่ยคาดหวังว่าจะเป็นแบบนั้นไหมในเกมที่เจอกับเบิร์นลี่นะมาเรสกาเนี่ยบอกว่า ใช่แต่ละเกมเนี่ยมันแตกต่างออกไปนะทุกเกมไม่เหมือนกันเราอาจจะต้องใช้แท็กติกหรืออาวุธที่ต่างกันนะแต่แน่นอนมันจะเป็นเกมที่ยากโดยเฉพาะการเตะตอนเที่ยงหลังพักเบรกทีมชาติเป็นเกมที่ต้องระวังให้มากๆด้วย ช่วงหลังเชลซีนะครับผม pressing ได้ดีขึ้นนะทีมแย่งบอลกลับมาได้ภายในเจ็ดวิเนี่ยซึ่งดีที่สุดตั้งแต่คุณคุมทีมมาอะไรคือกุญแจสำคัญของการพัฒนานี้นะมาเรสกาบอกว่าน่าจะเป็นเพราะเวลาเนี่ยแหละเราอยู่ด้วยกันมานานขึ้นนะแล้วก็ยิ่งเข้าใจระบบมากขึ้นเราเนี่ยอยากแย่งบอลกลับมาได้ให้เร็วที่สุดเสมอนะบางครั้งก็ทำได้บางครั้งก็ทำไม่ได้เพราะว่าคู่แข่งเนี่ยเล่นแตกต่างกันนะแต่แน่นอนว่ามันคือสิ่งที่เราเนี่ยกำลังพัฒนาและเรากำลังทำได้ดีกว่านี้อีกด้วยเหมือนกัน กลับไปที่พาเมอร์นะแล้วเรื่องอาการบาดเจ็บคนขาหนีบของพาเมอร์เนี่ยหายดีหรือยังนะมาเรสกาบอกว่าจริงๆเนี่ยใกล้จะหายดีแล้วนะเขาเนี่ยกลับมาซ้อมกับเราเนี่ยเริ่มกลับไปเต็มที่แล้วนะก่อนที่นิ้วเท้าเนี่ยจะเจ็บไปนะโชคดีนะที่มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ คุณคิดว่าพาเมอร์เนี่ยยังมีโอกาสที่จะกลับไปอยู่ในแผนของโทมัสทูเคิลกับทีมชาติอังกฤษได้ไหมนะมาเรสกาบอกว่าสำหรับตัวผมเลยนะ พาเมอร์เนี่ยคือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของเรานะและไม่มีข้อสงสัยเลยว่าเขาเนี่ยดีพอสำหรับทีมชาติชุดใดหรือเปล่านะแต่สุดท้ายเนี่ยก็อย่างที่บอกอยู่การตัดสินใจของโทมัสทูเคิลนะครับ สี่คำถามสุดท้ายนะมาเรสกาบอกว่าอ้าวมีนักข่าวถูกถามว่านักข่าวถามว่ามีอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมไหมมาเรสกาเนี่ยก็ตอบนะบอกว่าเอาไกเซโดเนี่ยกลับมาจากการเดินทางเมื่อคืนแล้วนะเรายังไม่ได้เจอเขาเดี๋ยวไม่นานอีกไม่กี่ชั่วโมงจะได้เห็นกันนะครับผมส่วนเบอร์โดบาเดชิลเนี่ยกลับมาพร้อมลงเล่นได้แล้วนะถือเป็นข่าวดีส่วนเอนโซ ฟ r นันเดสเปโดเนโตก็ใช้ช่วงพักทีมชาติเนี่ยแหละฟื้นฟูร่างกายและตอนนี้ทั้งสองคนพร้อมลงเล่นแล้วนะ พาเมอร์ต้องใส่เฝือกหรือรองเท้าป้องกันไหมนะมาเลสกาก็บอกว่าเมื่อวานผมเห็นเขาอยู่ในห้องแต่งตัวนะเขาไม่ได้ใส่ถุงเท้าไม่ได้ใส่รองเท้าแตะไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับผมไปหยอดมุกซะแล้วอ่ะแล้วก็ดูเหมือนว่าเขาเดินได้ปกติไหมนะมาเลสกาบอกว่าใช่ไม่ถึงกับเดินกระเพกนะเขาทำงานได้ปกติเลยปัญหาเนี่ยคือมันเป็นนิ้วเท้าเล็กเนี่ยแหละเวลาใส่รองเท้าสตั๊ดแล้วมันเจ็บ แง่ที่ดีนะครับผมแม้จะไม่มีพาเมอร์เนี่ยทีมก็ต้องทำงานผลทีมก็ทำผลงานได้ดีขึ้นมาอยู่ในอันดับสามของตารางนะคุณคิดว่าเป็นอย่างนั้นไหมนะมาเลสกาบอกว่าโอ้ไม่เลย ผมเนี่ยยังรู้สึกว่าทีมเนี่ยดีกว่าเมื่อมีพาเมอร์อยู่ในสนามนะทุกคนเนี่ยเล่นดีขึ้นเขาเนี่ยช่วยให้ผมรู้สึกมั่นใจมากขึ้นเราทุกคนอยากให้เขาเนี่ยกลับมาโดยเร็วที่สุดนี่แหละแต่แน่นอนทีมก็ยังต้องหาทางแก้ไขเมื่อไม่มีเขานะซึ่งตอนนี้ทีมก็ทำได้ยอดเยี่ยมมากๆแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมยังเชื่อว่าเราเนี่ยดีกว่าแน่นอนเมื่อมีโคพาเมอร์อยู่ในสนามนะอ้าวก็ ก็ความซวยนั่นแหละเนาะเออโต๊ะมันก็อยู่เฉยๆมึงก็เสือกไปเตะเขาซะอย่างนั้นนะครับผมอ่ะก็รอดูกันว่าจะมีการ confirm และจะกลับมาได้เมื่อไหร่สำหรับพาเมอร์นะส่วนคนอื่นนะครับผมอ่ะอาจจะมีการพักนะเอเซวาลพักแล้วก็ไกเซโดด้วยส่วนคนที่น่าจะพร้อมนะบาเดชิลนะครับผมเปโดเนโตนะเอนโซฟ r นันเดสสามคนนี้พร้อมลงช่วยทีมแล้วนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอดูกันว่าคืนนี้เวลาทุ่มครึ่งนะครับผมจะเจอกับเอ่อเจอกับเบอร์ลี่นะอันดับที่สิบเจ็ดนะครับผมผลงานจะเป็นยังไงนะอ่ะทีนี้ไปคาดเดา line up กันหน่อยแล้วกันนะครับผมขอบคุณจาก WhoScored เหมือนเดิมนะบอกว่าเชลซีกับเบอร์ลี่จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผมอ่ะเจ้าบ้านก่อนแล้วกันนะที่คุณคุณชื่อ แน่นอนดูบัฟก้านะครับผมมีใครอีกตัวเซเบ้อย่างเงี้ยไควอลเกอร์นะครับผมมีใครอีกคนที่คุ้นๆแน่นอนเลยนั่นก็คือเลสลี่อุโกชุกบูนะที่ปล่อยไปนะครับผมที่เพิ่งปล่อยให้กับเบอร์ลี่ไปนะแล้วก็จะไม่มีอาร์มันโดโบยาใช่ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดโบยามันย้ายไปอยู่ย้ายมาอยู่ที่นี่ใช่ไหมย้ายมาอยู่ที่เบอร์ลี่ใช่ป่ะ โบยา อ่าใช่ใช่ป่ะ ชื่อโบยา เออใช่เบิร์นอ่าแล้วก็เจ็บไปนะก็เลยยังไม่น่าจะได้ลงนะครับผมก็น่าจะต้องเป็นตัวอื่นก่อนอาจจะเป็นเฟลมิงเนี่ยแหละลงมาตามที่ตามที่ WhoScored เขาคาดเดาไว้นะส่วนของเชลซีเนี่ย แน่นอนก็น่าจะชุดใหญ่เลยแหละชุดที่จะสามารถเขียนลงได้นะครับผมโกโรเบิร์ตซันเชสนะแบ็คขวาดิเจมแบ็คซ้ายคูคูเรย่านะครับผมโทซินยืนคู่กันกับชาโลบานะแล้วก็เป็นเอนโซยืนคู่กับไกเซโดนะแล้วก็เอเซบาลนะครับผมแล้วก็ปีกซ้ายเป็นกานาโชกลางลุกไปฟลูอาเปโดนะแล้วก็หน้าเป้าจะเป็นเลียบดีแลบ ผมว่าอาจจะมีเปลี่ยน อาจจะมีปรับสักหน่อยอาจจะเอาเป็นแบบ ไกเซโดอาจจะยังไม่ได้ก็อาจจะเป็นซานโตสหรือเปล่าแล้วอาชัวเปโดก็อาจจะเป็นยืนกลางรุกนี่แหละเนาะปีกขวาน่าจะเป็นเนโต้นะแล้วปีกซ้ายก็น่าจะเป็นกานาโชที่ไม่ได้ไปรับใช้ทีมชาติด้วยเหมือนกันนะครับผมน่าจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวรอดูกันว่าสิบเอ็ดตัวจริงจะเป็นยังไงนะอ่ะสถิติอื่นๆล่ะเป็นยังไงนะครับผมเชลซี ผู้มาเยือนอยู่อันดับสามนะเบอร์ลี่เจ้าบ้านอยู่อันดับที่สิบเจ็ดนะครับผมห้านัดหลังสุดที่เจอกันมานะเชลซีชนะสามนะเสมอไปสองไม่แพ้เลยนะครับผมแล้วก็ยิงไปทั้งหมดสิบสามลูกนะเสียไปแค่สี่ลูกเท่านั้นเอง ผลงานทั้งสองทีมล่าสุดนะครับผมเบอร์ลี่เนี่ยเพิ่งแพ้นะครับผมเวสต์แฮมมาสามประตูต่อสองนะแล้วก็เชลซีเนี่ยชนะวูฟมาสามประตูต่อศูนย์ด้วยเหมือนกัน สถิติของเชลซีเนี่ยดีกว่าทุกอย่างเลยนะครับผมทั้งตำแหน่งในลีกนะชนะก็มากกว่านะครับผมแล้วก็เสมอก็มากกว่าแล้วก็แพ้น้อยกว่าด้วยนะประตูเนี่ยเชลซีก็ยิงได้เยอะสุดนะครับผมยี่สิบเอ็ดลูกนะแล้วก็ การยิงต่อเกมเนี่ยเชลซีอยู่ที่สองลูกต่อเกมนะแล้วก็เสียเสียนะครับผมหนึ่งลูกต่อเกมส่วนทางกันกับเบอร์ลี่นะยิงได้หนึ่งลูกต่อเกมเสียถึงสองลูกต่อเกมเลยด้วยเหมือนกัน Expected Goal ที่ทำได้เนี่ยของเบอร์ลี่เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อเกมนะส่วนเชลซีเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้า แสดงว่าเชลซีมีโอกาสยิง Expected Goal เนี่ยได้เกือบสองลูกต่อเกมเลยนะครับผม clean sheet เชลซีเก็บได้ห้านะส่วนเบอร์ลี่เนี่ยเก็บได้แค่สองครั้งเท่านั้นเองในซีซั่นนี้นะครับ เอาคาดเดาสกอร์กันหน่อยแล้วกันนะขอบคุณจากออปต้านะครับผมออปต้าเนี่ยบอกว่าเชลซีเนี่ย simulate เกมมาทั้งหมด หนึ่งหมื่น เกมมีโอกาสชนะทั้งหมด ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่วน WhoScored แล้วก็ Evening Standard บอกว่าเชลซีจะมาชนะที่เทิร์ฟมัวนะครับผมศูนย์ประตูต่อสองด้วยเหมือนกัน ก็อย่างที่เคยพูดมาตลอดอะถ้าชนะแล้ว แล้วเกมแล้วเก็บเกมศูนย์ได้ถือว่าโอเคถือว่าโอเคเลยนะแต่ถ้าสมมุติว่า เออมันจะโดนยิงหรืออะไรเงี้ยอ่ะก็อาจจะมีไปได้ว่าอาจจะชนะสัก สองหนึ่ง สามสอง อะไรประมาณอย่างเงี้ยผมคิดว่าจะเป็นงั้นแต่หลังๆผมว่ากองเอ่อบวกกับ เกมรับดีขึ้นโอ้โหแม่งไม่อยากจะพูดอย่างนี้เลยเฮียเดี๋ยว <laughs> แม่งโดนยิงขึ้นมาก็แต่เอาจริงๆก็โดนเออเขาเรียกนะเก็บ clean sheet ได้เยอะขึ้นนะครับผมเกมรับก็เริ่มแข็งขันมากขึ้นนะก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะชนะศูนย์ประตูต่อสองด้วยเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันว่าคืนนี้ผลงานจะเป็นยังไงนะครับผมอ่ะโอเคแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดของบดินทร์มีเรื่องเล่าในวันนี้สำหรับก่อนเกมที่จะเจอกับเบิร์นลี่นะครับผมจริงๆเนี่ยถ้าเราชนะในเกมนี้ได้เนี่ยแน่นอน มันจะทำให้เราได้เปรียบมากๆเลยนะเพราะว่าแข่งก่อนใช่ป่ะพอแข่งก่อนเนี่ย เราจะมี ยี่สิบสาม แต้มถ้าชนะได้นะจะมี ยี่สิบสาม แต้มเนี่ยก็จะขึ้นไปอยู่ที่ที่สองชั่วคราวและจะห่างกับอาร์เซนอลเนี่ยแค่สามแต้มเท่านั้นเองนะครับผมและอาร์เซนอลเนี่ยจะลงเล่นในวันพรุ่งนี้จะเจอกับสเปอร์ด้วยใช่ไหมถ้าสมมติว่าสเปอร์เนี่ยสามารถแบบคว้าชัยได้ก็อาจจะเป็นการกดดันอาร์เซนอลไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวมารอดูกันนะว่าแมนซิตี้เนี่ยที่จะเจอกันกับนิวคาสเซิลป่าวะถ้าจำไม่ผิด แมนซิตี้เจอ ใช่แมนซิตี้เจอนิวคาสเซิลคืนนี้เวลาเที่ยงคืนครึ่งเหมือนกันก็จะมีผลกับมีผลต่อตารางคะแนนด้วยเหมือนกันนะถ้าสมมุติว่าเราชนะแล้วแมนซิตี้ไม่ชนะเราก็จะครองอันดับสองเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะว่าผลงานเนี่ยคืนนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไลฟ์หลังเกมเดี๋ยวค่อยไปว่ากันแล้วกันนะครับผมอ่ะคิดยังไงคลิปวันนี้ที่คอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมนะคอมเมนต์แล้วตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ